สวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองอินสบรุกนะคะ ซึ่งวันนี้เราตามป๊าป๊ามาทำงาน แต่ว่าคือป๊าป๊าเข้าออฟฟิศไปแล้วล่ะ แม่จ๋าก็เลยมาเดินช้อปปิ้งที่ห้างอ่าที่มีชื่อว่าเดทนะคะ มาช้อปปิ้งซื้อของรอป๊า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 เข้าออฟฟิศประมาณสักสามชั่วโมงเดี๋ยวป๊าป๊าก็กลับมานะคะ เดี๋ยวเราไปเลาะช้อปปิ้งกันค่ะสองคนแม่ลูกนะคะรอป๊าป๊าค่ะ
I come back here later, okay?
โอเค come back here later หนูไปกินกินอะไรบางบางอย่างก่อนมา คิม
No, here.
โอ้ หนูบอกว่าหนูจะมาหาซื้อของกิน พอมาเจอของเล่นก็จะแวะของเล่น เดี๋ยวซานต้าผู้ใจดีจะเอามาให้หนู ไปไปหาอะไรกินก่อน
What look for me,
กินอะไรนะ
Sushi or donut here.
ซูชิ
Because donut here, see, see,
โอเค
see.
ไหนซูชิอยู่ตรงไหน
What
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้สลัดขนม โอ้แพนเค้กก็มี
I told you.
เอาแพนเค้กไหมน่ากิน เอาไหม
Um,
หรือจะเอาแซนด์วิช
I'm
แซนด์วิชก็มี
I'm not sandwich.
เอาไหมแซนด์วิช หรือว่าเอาครัวซองหรืออะไร โดนัททางนี้ก็มีเช้ามาดูนี่ โอ้น่ากินจังเลย น่ากินมากเอาไหม
I want this one.
หืม
They look like ice cream, but not.
ว้าไม่เอาไอศครีม อันนี้เป็น คือมันจะเลอะแต่เช้าเลยนะลูก ถ้าเป็น อ่าเนี่ย
But
เดี๋ยวเอาออกไปละลายหนูก็ถือไม่
what's it?
ได้ละ
Mom, what's his name?
อันนี้ดีกว่าไหม
No, not this.
ไปดูตรงนู้นดีกว่าปะ หรือว่าหนูจะเอาตรงนี้ อุ้ยน่ากินจังเลยเนี่ยใช่ไหมเอาไหม
Tia. I see the Tia.
น่ากินมากเลย หอมมากเลยขนมปัง ใหม่ๆ
Yeah, I'm not look at this.
อันไหนเร็วๆยิบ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  เจอของถูกใจยัง ได้ยัง จะเอาอะไรเร็วๆ อ่า
Wow.
เจอแล้วซูชิ เอาเลือกเอาหนูจะเอาไหน หนูชัวร์เหรอว่าหนูจะกิน
Not sure.
หึ ชัวร์ไหมว่าจะกิน
You have the sauce? No, not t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 o.
ชูชิก็ไม่เอา จะมาเอาขนม เอาเร็วๆ อ่ะ พอไหมกี่บาท เบบี้ กี่บาท พอไหมขนมหนูกี่บาท
Uh, five baht, five baht, you know.
Five บาท Five Euro ไม่ใช่ five บาท ระวังขาดนะลูก
One euro, one, two.
ระวังตังขาด ฮัลโหล เอาตังทอนด้วย ตังเคชิน ไปทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ คิม อือฮึ เสื้อตัวนี้ของซาร่าเหมือนของมังโก้เลย แต่ว่าคือไม่มีไซส์นะคะ น่าเสียดายมากๆนะคะ คือเหมือนตัวที่แม่จ๋าใส่อยู่อุ่นมากๆเนาะ อยากได้อีกสักตัวค่ะ แต่ว่าคือไม่มีไซส์นะคะ
Aber wieso ist mein Cola leer? Ich hab schon getrinken, aber nicht.
หนูระวังหกนะลูก เบบี้ ระวังหก ตอนนี้นะคะเฮากะกลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ๋า คือตอนนี้อากาศก็เย็นมาก แม่จ๋าก็ฝากมาเปลี่ยนชุดให้เป็นชุดที่อุ่นๆแล้วก็นั่งอยู่ข้างเตาผิงเลย อันนี้เป็นเตาผิงของเฮานะคะ ร้อนกำลังดีเลยนะคะ อากาศจุดเทียนแน่หน่อยนึงให้แบบว่ามีไอความร้อนออกมาเพิ่มความอุ่นด้านหลังนะคะนั่นแหละแล้วก็นั่งจิบกาแฟอุ่นๆไปนำนะคะ อุ่นดี จิบกาแฟอุ่นค่ะพี่น้องจ๋าจะได้คลายหนาวได้แน่จักหน่อยนะคะ คือมื้อเช้านี้นะคะแม่จ๋ากับน้องอเล็กนะคะก็ตามป๊าป๊าออกไปทำงานตั้งแต่เช้านะคะ เพราะว่าป๊าป๊ามีประชุมที่เมืองอินสบรุกนะคะ อยู่ที่ออฟฟิศประมาณสักสามชั่วโมงแม่จ๋าก็เลยตั้งใจที่จะตามไปด้วย เพื่อว่าที่จะไปซื้อของขวัญคริสต์มาสให้ป๊าป๊ากับน้องอเล็ก เออ นั่นแหละ แล้วทีนี้ในส่วนของแม่จ๋าเองก็คือไม่เอาอะไร เพราะว่าอย่างที่เคยเล่าให้ฟังแล้วว่า อ่า สิ่งที่จะซื้อให้ให้แม่จ๋าเนี่ยคือขอเปลี่ยนเป็น อ่า เปลี่ยนเป็นอะไรนะ เครื่องล้างจาน แล้วก็เปลี่ยนเป็นเตาอบ แล้วก็เป็นเตาแก๊สนะคะ ที่ใช้ในครัวของเราใหม่ ทีนี้ป๊าป๊าก็โอเคตกลงแล้วก็สั่งแล้วนะคะ แล้วก็ช่างมาดูเรียบร้อย แต่ทีนี้คือช่างก็โทรมาแจ้งว่าอาจจะช้าหน่อย เพราะว่าช่วงคริสต์มาสปีใหม่คือไปรษณีย์คนส่งของเยอะมากอะไรแบบนี้อาจจะล่าช้า ดังนั้นคิวยาวเลยน่าจะเป็นหลังปีใหม่อะไรประมาณนี้ ตอนแรกนะคะแม่จ๋าก็ตั้งใจว่าอยากจะทำให้เสร็จก่อนคริสต์มาสนะคะนั่นแหละเพื่อที่จะเป็นของขวัญคริสต์มาสพอดี แต่คือไม่ได้นะคะ เพราะว่า อ่าไปรษณีย์คืองานเยอะมากของแบบว่าขนส่งอะไรคือแน่นมากนะคะ ดังนั้นคิวของเราก็เลยน่าจะเป็นหลังปีใหม่นะคะ เออ อันนี้ก็เลยตัดเรื่องของขวัญคริสต์มาสของแม่จ๋าไปนะคะแล้วที่นี่อ่าแล้วก็ไปหาซื้อตั้งใจว่าจะซื้อรองเท้าให้ป๊าป๊าแต่ก็ไม่ได้ป๊าป๊าคืออยากให้แกลองไม่อยากให้มาเปลี่ยนอีก แต่พอแกมาเห็นแล้วแกไม่เอานะคะ แล้วก็ตอนเช้าที่ไปช้อปปิ้งแม่จ๋าก็ได้อ่ากางเกงยีนสามตัวให้น้องอเล็กแล้วก็ได้เป็นเสื้อผ้าชุดวอร์มนะคะหนึ่งชุดเพื่อที่จะให้เขาเอาไปเล่นที่โรงเรียน เพราะว่าวันจันทร์เขาจะมีการเล่นแล้วก็มีการออกกำลังกายของเด็กๆอย่างประมาณเนี้ยนะเออนั่นแหละก็เลย ได้ของอเล็กไปแล้วแม่จ๋าก็คือไม่ได้อะไรเนาะแล้วที่นี่นะคะป๊าป๊าก็เสร็จจากงานก็จะเป็นเวลาที่เที่ยงพอดีนะคะ ก็เลยได้กินอาหารเที่ยงกันที่ห้างดิสนั่นแหละเขาก็จะมีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งที่จะเป็นลักษณะของบุฟเฟ่ต์นะคะ มีเมนูข้าวเมนูเส้นมีอะไรต่างๆ เยอะมาก แล้วก็ขนมหวานนู่นนี่นั่นมีเครื่องดื่มก็คือเขาคิดเป็นหัวละนะคะนั่นแหละในระหว่างที่แม่จ๋ากะ อ่าได้รับโทรศัพท์กับทางบ้านนะคะทางบ้านก็โทรมาถามข่าวเรื่องงานบวชนะคะ ในระหว่างเนี้ยที่คุยโทรศัพท์กันอยู่ในร้านอาหารป๊าป๊ากับน้องอเล็กก็คือไปตักอาหารมาให้แม่จ๋ากินด้วยนะคะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะแล้วก็อ่าทางบ้านก็โทรมาถามนะคะว่าอยากรู้ว่าเรื่องงานบวชของหลานน่ะไปถึงไสแล้ว คือจะเงียบไปว่าจังไหนแน่อย่างประมาณนั้นนะคะเพิ่นโทรมาเพิ่นอยากรู้นะคะ แล้วที่นี่นะคะ แม่จ๋าก็เลยว่า เออก็มีเวลาอีกโดนอยู่ก็ปล่อยให้เขาคิดไปว่า อ่าอยากให้เขาทบทวนว่าเขาอยากบวชอีหลีบ่นู่นนี่นั่นจั่งซี้นะให้เขายั้งใจของเขาเบิ่งนะคะ นั่นล่ะ แล้วทีนี้ก็เดี๋ยวพี่สาวเพิ่นบอกว่าเออเดี๋ยวอย่าอย่าพึ่งอิหยังเดี๋ยวจะโทรไปถามหลานให้ให้แน่ชัดก่อนว่าเขาสิว่าจั่งไหนแล้วก็เดี๋ยวจั่งโทรมาบอกแต่ที่ได้ยินเกินๆตายายก็คือแบบว่าเขาน่ะเขาว่าเขาอยากบวช นั่นล่ะแล้วทีนี้สงสัยเพิ่นโทรติดต่อกันบ่ได้เพิ่นก็เงียบไป แล้วทีนี้แม่จ๋ากลับมาถึงบ้านแม่จ๋าก็เลยโทรหานะคะ โทรหาลูกชาย อ่าทักถามเขาว่าเขาจากบวชอีหลีบ่จั่งซั้นจั่งซี้อิหยังประมาณเนี้ยนะเขาก็บอกว่า เขาก็เขาอยากบวชเขาตั้งใจไว้แล้ว เขายืนยันว่าเขาอยากบวชคือเขาเขาตั้งใจมาโดนแล้ว แล้วก็เป็นโอกาสที่เขาอยากบวชเออ ประมาณนี้ แต่ว่าสิเฮ็ดแบบไหนอิหยังจั่งใดก็คือก็แล้วแต่ทีนี้แม่ก็เลยบอกว่า เออ ถ้าเป็นความตั้งใจจริงว่าอยากบวชอยากหยังก็เออเดี๋ยว จะต้องไปถามไปปรึกษากับ อ่า พระอาจารย์พระครูเบิ่งที่เพิ่นบวชให้แล้วว่าสิได้มื้อไหนจั่งไหนอิหยังประมาณเนี้ย ถ้าเกิดได้มื้อได้หยังแล้วเราก็จั่งมาคุยกันว่าเราจะอ่าเฮ็ดงานบวชในลักษณะแบบไหนนู่นนี่นั่นนะคะก็ประมาณนั้นเนาะนั่นล่ะทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าช่วงเดือนมีนาน่ะคือคือเราก็ต้องกลับไทยนะคะ กลับไทยประมาณสักสักปลายเดือนนะคะ แต่ว่าก็คือไปไม่นานก็เลยให้ให้ไปโทมนำอ่าเวลาที่เพิ่นบวชแล้วก็เวลาที่จะไปคัดเลือกทหารพอดี แล้วก็จะอยู่ในช่วงเวลาที่เราไปพอดี แต่ว่าก็บ่รู้ว่าวันที่บวชได้นะคือวันไหน ก็คือต้องไปหาพระก่อนว่าอาจจะได้บวชมื้อไหนอย่างประมาณนี้นะคะ แต่ว่าก็เลยอ่าบอกเพิ่นเกินว่าเราเนี่ยสามารถไปได้ช่วงปลายเดือนมีนา แล้วก็ก่อนเดินทางก็คือปะป๊าต้องเสร็จสิ้นจากการประชุมงานพอดี แล้วก็มีเวลาว่างประมาณสามอาทิตย์ นี่คือสามอาทิตย์เนี่ยเราก็จะกลับไทย ก็ไปจัดการเรื่องบวชเรื่องเขาไปเกณฑ์ทหารอะไรเนี่ยให้จบครบเรียบร้อยในในเวลาสามอาทิตย์ถ้าเป็นไปได้นะคะ แล้วก็คือหลังจากนั้นคือเราจะเลทไม่ได้ เพราะว่าป๊าป๊าต้องกลับมาทำงาน เพราะมีประชุม คือเขามีตารางของเขาอยู่แล้วเป็นปีๆอยู่แล้วไว้นะคะ ก็ไม่ได้สามารถที่จะเลื่อนได้นะคะ ดังนั้นคือเรามีเวลาว่างช่วงสามอาทิตย์เนี่ย คือพยายามจะจัดการทุกอย่างให้มันลงตัวตามนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือก็ต้องให้คนที่บ้านนะคะ ให้พ่อกับแม่นี่แหละเพิ่นก็ต้องไปหามื้อหาเว้นกับพระนะคะ กับพระอาจารย์ว่าเขาจะได้ฤกษ์มื้อไหนที่สิบวชได้อิหยังประมาณนั้นนะคะ แล้วทีนี้คุยในอ่าลักษณะเรื่องของการจัดงานนะคะ แม่จ๋าก็ยังยืนยันคำเดิมนะคะว่าอ่าอยากเฮ็ดข้าวหม้อแกงหม้อเออคือคันหาไปหาพระอาจารย์บวชโลดนะคะ แล้วอ่าพี่สาวเพิ่นก็ว่า เฮ็ดคือโพดเออเพิ่นก็บ่อยากเฮ็ดแบบนั้นก็ง่ายก็ง่ายโพดเพิ่นว่าจั่งซี้ก็เฮ็ดให้อิหยังจักหน่อยแหน่อย่างน้อยน้อยก็บอกพี่บอกน้องในในคุ้มควงเดียวกันแหน่อิหยังประมาณนั้นนะคะเออพี่สาวเพิ่นก็เสนอมาว่าจั่งซี้นะคะ แล้วทีนี้แม่จ๋าก็เลยบอกว่าเออก็ก็ก็เดี๋ยวลองพิจารณาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งหม้องหั้นบ่ยากดอก แต่ว่าตอนเนี้ยคือได้รู้คำตอบแล้วว่าคนอยากบวชน่ะคือเขาอยากบวชจริงๆเออ ดังนั้นก็คือพอไปได้อ่าลำดับต่อไปก็คือเพิ่นต้องไปหามื้อกับพระอาจารย์พอได้มื้อมาแล้วทีนี้อ่าพอตรงกับเวลาที่เราจะไปพอดีทุกอย่างมันโอเคแล้วเรื่องเวลา แล้วทีนี้เราถึงจะมาคุยกันว่าเออถามพ่อถามแม่ถามพี่น้องทุกคนเอาคักๆว่าเราอยากได้ในลักษณะแบบไหนเออก็ประมาณนี้นะคะ ในสิ่งที่คิดไว้เนาะเออนั่นล่ะก็เลยนำมาแบ่งปันเล่าสู่กันฟังเนาะเพราะว่าก็มี เอฟ ซี ก็ถามเข้ามาเหมือนกันในเรื่องของการบวชโน่นนี่นั่นก็อยากร่วมทำบุญด้วยอะไรแบบนี้เขาเจ้าก็หลังไมค์มาก็มีนะคะ ก็เลยอ่าแจ้งไปว่ายังไม่รู้ยังไม่แน่นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาแจ้งอีกทีนึง อาจจะจุดเทียน โอเคระวังไหม้มือหนูนะลูกร้อนนะลูก โอเค เอามาจุดเทียนให้ก็ไปแล้ว กะคือแบบว่าตอนนี้ก็คือฮู้แล้วแน่ๆแล้วนะคะ ว่าคนบวชเขาอยากบวชจริงๆ เขาตั้งใจว่าจะบวชเนาะเออนั่นล่ะก็ตามนั้น แต่ว่าถ้าได้วันได้อะไรแท้แน่ชัวร์นะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นเทียนวันเอ็ดเวนนะคะ ที่แม่จ๋าเล่าให้ฟังว่าเราจุดกันทุกๆวันอาทิตย์ อาทิตย์ละหนึ่งเล่ม แล้วก็อันนี้คือเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเราก็ครบเล่มที่สี่แล้วนะคะ และเสาร์อาทิตย์นี้วันอาทิตย์นี้ก็คือจะเป็นวันคริสต์มาสพอดีนะคะ และน่าจะเป็นวันศุกร์นะคะ เราถึงจะได้ตั้งต้นคริสต์มาสเนาะเพราะว่าวันเสาร์นะคะ เราก็จะต้องไปบ้านย่าตอนบ่ายนะ แล้วก็ อ่าตอนค่ำเราก็ต้องมาทำกิจกรรมวันคริสต์มาสที่บ้านของเรา แล้วก็มาให้ของขวัญกันอะไรนู่นนี่นั่นนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับกิจกรรมอ่าวันคริสต์มาสนะคะที่จะมาถึงนี้นะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นปฏิทินวันคริสต์มาสของน้องอเล็กนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งของเดือนนี้เนาะ แล้วก็จะเปิดทุกๆวันนะคะ ทุกๆเช้านะคะน้องอเล็กเพิ่นก็จะตื่นมาเปิดก่อนที่จะไปโรงเรียนนะคะ อันนี้ก็เปิดอันนี้วันที่ วันที่ยี่สิบแล้วนะคะ และพรุ่งนี้อันนี้จะเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ซึ่งเปิดออกมาปุ๊บเขาก็จะลุ้นว่าจะมีอะไรอยู่ข้างในยี่สิบเอ็ด แล้วก็อันนี้จะเป็นวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสอง แล้วก็ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะคะยี่สิบสี่ยี่สิบห้านี่ก็คือเป็นคริสต์มาสแล้วก็คือจะหมดแล้วนะคะ นี่แหละเป็นอ่าปฏิทินวันคริสต์มาสนะคะ ของเพิ่นเนาะเพิ่นเปิดเพิ่นก็จะได้รูปช็อกโกแลตได้นู่นนี่นั่นของเพิ่นไปนะคะ ตื่นเช้ามาก็จะมาเปิดทุกวันนะคะ อันนี้เป็นปฏิทินคริสต์มาสเนาะ อันนี้ก็จะมีเป็นเซตใหญ่เซตเล็กก็มีตามแต่ราคา และของที่อยู่ข้างในก็คือจะแล้วแต่อ่าปฏิทินอันนี้ที่เราซื้อมานะคะ จะมีสำหรับผู้ใหญ่ก็มีนะคะสำหรับเด็กๆอะไรคือก็จะแตกต่างกันไปนะคะ จะมีหลายแบบมากๆเนาะ อันนี้คือก็จะประมาณนี้นะคะ เอาไปแล้วสวัสดีครับคุณผู้ชมก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย
ยกมือสวยๆก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ Auf Wiedersehen
I said already.
เฮ้ ยิ้มหวานก่อน กลับไปแล้วค่ะพี่น้องจ๋าจากไหนว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้แม่จ๋ากะต้องขอลาไปก่อนเนาะ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ของแม่จ๋าทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยกันทุกคนนะคะ บ๊ายบาย